สวัสดีครับ ผมนายคณิศร จันทร์นาคครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบเรื่องสถิติครับ อย่างแรกเลย พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ 10 5 6 9 12 15 88 ค่าของ p 80ใกล้เคียงกับข้อใดต่อไปนี้มากที่สุด นะครับ อย่างแรกเลย คือเราต้องเรียงเลขจากน้อยไปมากก่อนนะครับ เช่น อันแรกเป็น 5 ตัวที่ 2 เป็น 6 ตัวที่ 3 คือ 8 แล้วก็ 9 แล้วก็ 10 ครับ 12 15 แล้วก็ 18 ครับผม ต่อมาเราก็จะใช้สูตร PR เท่ากับ R วงเล็บ n บวก 1 ส่วนด้วย 100 นะครับ แล้วเราก็จะแทนลงไปนะครับผม อันนี้คือเราจะหา R ค่าของที่ใกล้เคียงกับ p 80งั้นเราก็เขียน p 80ลงไป R ก็คือ 80 ส่วน n ก็คือจำนวนของตัวนี้นะครับผม n คือจำนวนว่ามันมีกี่ตัวนะครับ อย่างอันนี้ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8งั้นเราก็แทน n เป็น 8 นะครับผม 8 บวก 1 ส่วนด้วย 100 นะครับ คราวนี้ก็เอามาแก้สมการปกติเลยนะครับผม แก้ก็ได้เป็น 80 คูณ 9 ส่วน 100 ถ้าเราเห็นมันยากเราก็ตัดก่อนเลยก็ได้ครับ 20 ได้ 4 ส่วน 5 เอามาคูณกันก็ได้เป็น 36 ส่วน 5 ครับ แล้วทีนี้เราก็หาให้เป็นทศนิยมนะครับผม ก็จะได้ r 7.2 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ดูแบบระหว่างตัว 7.2 นะครับผมว่ามันแบบระหว่างดูตำแหน่งระหว่างตัว 7.2 นะครับ ระหว่างที่ 7 ตัวที่ 7 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วตำแหน่งที่ 7 ก็คือเป็นเลข 15 นะครับผม 15 แล้วก็ตำแหน่งที่ 8 นะครับผม ตำแหน่งที่ 8 ทำไมเราถึงต้องหาตำแหน่งที่ 7 กับที่ 8 นะครับ เพราะว่าอันนี้ได้ 7.2 ใช่ไหมครับผม เราก็หาตัวที่มันอยู่ระหว่างแบบ 7.2 แบบ 7.2 กับ 8 อย่างนี้นะครับ ทีนี้ 7 อันนี้ก็ได้เป็น 10 18 นะครับผม <coughs> ทีนี้นะครับแป๊บนึงครับ ขอย่อก่อน โอเคครับ ต่อมาเราก็ใช้ วิธีการตัวมากลบตัวน้อยนะครับผม สีชมพู ก็เป็น p 80 เท่ากับ 15 บวก 0.2 วงเล็บ 18 ลบ 15 นี่นะครับผม แล้วก็แก้สมการปกติเลยครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ นี่ เท่ากับ นี่นะครับผม นี่นะครับคือคำตอบ ราคาที่ใกล้เคียงกับ 15.6 นะครับผมก็คือเป็น 15.7 นี่แหละครับผมข้อนี้ ขอบคุณครับ